แต้ว ณฐพร อวดหุ่นสุดปัง สวยสตรองมีกล้ามท้องเป็นลอน กับความขาวออร่ากระแทกตา ดูแล้วหัวใจแทบวาย งานดีอะไรเบอร์นั้น เป็นนางเอกสาวที่โดนจับตาในทุกความเคลื่อนไหว โดยเฉพาะเรื่องรูปร่างที่ก่อนหน้านี้โดนทักว่าผอมไป แต่สาวแต้วก็ยังคงความสตรอง ขยันออกกำลังกาย ดูแลรูปร่างอยู่เสมอ จนได้หุ่นที่ fit and firm และดูแข็งแรงสวยสุขภาพดี พร้อมอวดโฉมในชุดว่ายน้ำและชุดออกกำลังกายให้แฟนๆ ได้ติดตามกันเป็นระยะ หลังจากที่ทุ่มเท มีวินัยในการออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงของสาวแต้ว ล่าสุดเธอได้โชว์กล้ามท้องสุดสตรอง ให้แฟนคลับได้เห็นอย่างมั่นใจมากๆ เรียกว่ามองไกลยังเห็นชัดเลยทีเดียว เป็นเพราะเธอจัดตารางชีวิตจัดสรรให้มีเวลาสำหรับการออกกำลังกายอย่างจริงจัง และผลลัพธ์ที่ได้อย่างที่เห็นเลยจ้า ฟิตเปรี๊ยะเหลือเกิน เพื่อนพ้องในวงการบันเทิงที่เห็นกล้ามท้องแน่นๆของสาวแต้ว ต่างเข้ามากดไลค์กันยกใหญ่เลยทีเดียว พร้อมกับบอกว่าหุ่นเซ็กซี่แซ่บไฟลุกมาก ที่สำคัญหวานใจอย่างไฮโซไนยังเข้ามาส่งหัวใจให้ผ่านคอมเมนต์ ทำเอาหลายคนที่เห็นแล้วสัมผัสได้ถึงความรักของทั้งคู่ ทะลุไอจีออกมาเลยจ้า